สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ BoonNews ประจำวันศุกร์ที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งทุกท่านนะคะสามารถรับชม BoonNews ได้ทาง Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ และก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า อย่ามีชีวิตอยู่เพียงแค่เพื่อความอยู่รอด เรื่องของชีวิตมันซับซ้อน เราอย่ามีชีวิตอยู่เพียงแค่เพื่อความอยู่รอด เก่งในเรื่องทำมาหากินอย่างเดียวมันไม่พอ ต้องเอาตัวให้รอดด้วย รอดจากอบาย รอดจากภัยในวัฏสงสาร รอดขึ้นไปเกิดบนสวรรค์ และรอดจากกิเลสอาสวะไปสู่นิพพาน และในช่วงนี้เราไปรับชมข่าวที่น่าสนใจกันค่ะ โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย จัดพิธีปฐมนิเทศสามเณรใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และพิธีถวายกองบุญสนับสนุนการศึกษาสามเณรใหม่ค่ะ ณ ห้องประชุมใหญ่ค่ายจองแชมป์ หมู่กุฏิสามเณรปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีปฐมนิเทศสามเณรใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับความเมตตาจากพระดอกเตอร์อติคุณ ทีตาวโร รองผู้อำนวยการสำนักพระปริยัติธรรมเป็นประธานในพิธี และพระมหาดอกเตอร์กิตติมศักดิ์ ธีระวชิโร ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักพระปริยัติธรรม กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์การจัดงาน ซึ่งโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดพระธรรมกาย ได้เปิดการเรียนการสอนภาษาบาลี นักธรรม วิชาพื้นฐาน และภาษาต่างประเทศให้แก่สามเณร โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้สามเณรได้ศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการเล่าเรียน และยังได้ให้ศึกษาวิชาพื้นฐานที่จำเป็น เพื่อเป็นการปูพื้นฐานความรู้ เช่นวิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ทั้งยังเป็นการปลูกฝังความศรัทธาให้เจริญงอกงามภายในใจของสามเณรในความรักที่มีต่อพระพุทธศาสนา ผ่านการศึกษาคำสอนของพระพุทธองค์ ซึ่งได้รับความเมตตาจากคณะพระอาจารย์และอาจารย์ผู้สอนประจำวิชา ได้มาถวายความรู้ด้วยความปิติยินดียิ่ง สำหรับพิธีปฐมนิเทศสามเณรใหม่ในครั้งนี้ จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณ ศูนย์อบรมสามเณรดีเด่น ที่ส่งสามเณรมาบวชเรียนบาลี ณ วัดพระธรรมกาย และเพื่อให้เจ้าภาพมีโอกาสได้ร่วมบุญสนับสนุนการศึกษาแก่สามเณรใหม่ นอกจากนี้ยังเพื่อชี้แจงให้ผู้ปกครองได้รับทราบภาพรวม เส้นทางการศึกษาของสามเณรทั้งเบื้องต้น ท่ามกลาง เบื้องปลาย ตลอดจนเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่สามเณรที่ตั้งใจศึกษาพระบาลี นอกจากนี้ภายในงานคณะเจ้าภาพยังได้นำกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีกล่าวคำถวายกระเป๋าหนังสือเรียน พิธีกล่าวคำถวายหนังสือเรียน พิธีกล่าวคำถวายสมาร์ททีวี พิธีกล่าวคำถวายกองทุนการศึกษา พิธีกล่าวคำถวายอุปกรณ์การศึกษา และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะเจ้าภาพได้ถวายกระเป๋าใส่หนังสือเรียนแด่สามเณร ถวายหนังสือสูตรสำเร็จบาลีไวยากรณ์ ถวายจอทีวี แอล อี ดี ขนาด เจ็ดสิบห้า นิ้ว จำนวน สอง เครื่อง ทั้งยังได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์อีกด้วยค่ะ
เป็นบุญที่พิเศษแล้วก็ ชอบ อยากที่จะสั่งสมบุญนี้เพราะว่าอยากจะสนับสนุนให้ สามเณรซึ่งได้ชื่อว่าเป็น เหล่ากอของสมณะเป็นผู้สืบทอด อายุพระพุทธศาสนาค่ะให้ท่านได้มาศึกษา ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เป็นธรรมะที่วิเศษที่สุดที่สามารถแก้ไขทุกข์ของมนุษย์ได้ และในอนาคตข้างหน้าท่านก็จะเป็นตัวแทนของพระศาสนาที่จะประกาศธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้กว้างไกล การที่เราได้ถวายทุนการศึกษาค่ะเป็นการสร้างปัญญาบารมีเพื่อเราจะได้มีปัญญาสติปัญญา จะเป็นสิ่งที่ขจัดความทุกข์แก้ไขทุกข์มนุษย์ได้ สติปัญญาจะสามารถแก้ปัญหาชีวิต ให้ผ่านพ้นไปได้ และในทุกวันนะคะหลวงพ่อบอกว่า เราต้องใช้สติปัญญา ถ้าเรามีปัญญาปัญหาอุปสรรคก็จะหมดไป อยากเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านนะคะ ได้มาร่วมบุญนี้ในโอกาสต่อๆไป
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ BoonNews มีภาพบรรยากาศและบทสัมภาษณ์ของคณะครูที่เข้าร่วมอบรมในโครงการปฏิบัติธรรมครูฟื้นฟูศีลธรรมโลก จัดโดยชมรมพุทธศาสตร์สากล ระหว่างวันที่ สามสิบ เมษายน ถึงวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งการจัดโครงการในครั้งนี้ก็เพื่อให้คณะครูได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญและปฏิบัติธรรมร่วมกัน ทั้งยังได้นำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการเรียนการสอนที่โรงเรียนอีกด้วยค่ะ ในช่วงนี้เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญพร้อมกันค่ะ
ใจดิฉันเองยังไม่สงบพอนะคะจึงได้แสวงหา
ตอนแรกก็ปฏิเสธ
การฝึกสมาธิที่บ้านไม่มีใครคอยแนะนำภาวนาไปเรื่อยนะครับยังไม่รู้จุดหมายปลายทาง
ที่ได้มาปฏิบัติธรรมณที่แห่งนี้นะคะ อันดับแรกเลยเนื่องจากว่ามีพี่ที่โรงเรียนเก่าค่ะ แนะนำมาชวนมา ตอนแรกก็ปฏิเสธ ค่ะ แต่พอมาแล้วรู้สึกประทับใจ สิ่งแรกเลยคือตอนลงมาเห็นพื้นที่แล้วสะอาด นี่คือสิ่งที่ชอบมาก สะอาด แล้วก็อาคารสถานที่ห้องปฏิบัติธรรม ห้องพัก ห้องน้ำเนี่ย ก็สะอาดแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราพร้อมเลยค่ะ ระยะเวลาในการปฏิบัติธรรม ห้า วันนี้ คือตาม ตามความรู้สึกของตัวเอง ก็คือเป็นระยะเวลาที่ ที่กำลังดีเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่คุณครูก็จะมาในช่วงปิดเทอมกันพอดี ถือว่า
มีความสุขอยู่จริงไหม
เต็มอิ่ม กับความสุขที่มาปฏิบัติธรรมณที่แห่งนี้ค่ะ
สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะถูกใจ หรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ ทิ้งมันไป ก่อนตอนที่ใจหวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ วางมันไป ก่อนตอนที่ใจ ทุกข์สุขที่แท้อาจไม่มีแม้สิ่งใด เปิด
ความดีสากลพร้อม
เพลงเบา
ความดีสากลคุณ สะอาด ระเบียบ สุภาพ
เข้ามาตรงหน้าต่าง ทำให้ได้เรียนรู้ว่าชีวิตเรายังคงมีเช้าวันใหม่จิบกาแฟเบาๆหยดน้ำค้างจะโลมหัวใจที่เหนื่อยล้า ปล่อยใจไป
โดยส่วนตัวไม่ได้ปฏิบัติธรรมมาหลายปีแล้ว นะครับ โดยส่วนตัวก็ชอบการสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่แล้ว ก็เลยอยากมาปฏิบัติธรรมเพื่อที่ให้ฟื้นฟูจิตใจตัวเอง เพราะว่าการฝึกสมาธิที่บ้านไม่มีใครคอยแนะนำภาวนาไปเรื่อยนะครับ ยังไม่รู้จุดหมายปลายทางว่า เราควรจะปฏิบัติตนอย่างไร เพื่อให้จิตใจเราได้สงบเร็วขึ้นนะครับ มาที่นี่ก็ได้คำแนะนำจากพระอาจารย์ และก็ได้กัลยาณมิตรที่มาร่วมจากทุกสารทิศ
ได้มีโอกาสติดตามท่านผู้อำนวยการชัยนรินทร์วสะอื้นรำ มาเพื่อปฏิบัติธรรมโดยโครงการครั้งนี้เป็นโครงการการบริหารของงานบุคคลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานำคณะผู้บริหารสถานศึกษา ที่บรรจุใหม่มาปฏิบัติธรรม โดยมีเป้าหมายว่าการที่เป็นผู้บริหารที่ดีนั้นจะต้องดีทั้งกายทั้งใจทั้งวาจาเป็นหัวใจหลักในการสร้างคนซึ่งนำไปสู่การสร้างชาตินั้นผู้บริหารสถานศึกษาจะต้องมีจิตใจที่สูงส่งครับโครงการนี้จุดเด่นที่สุดก็คือวิทยากรและคณะทุกท่านที่ร่วมกันสร้างมิตรภาพสร้างไมตรีเพื่อให้ผ่อนคลายและก็ชักชวนให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้มีความสุข ตรงนี้จะเป็นความสุขอย่างยิ่งเลยครับ
การเป็นผู้นำของโรงเรียนนะคะทำให้ตัวดิฉันเองอ่ะต้องมามารู้ก่อนใจดิฉันเองยังไม่สงบพอนะคะจึงได้แสวงหามาครั้งแรกด้วยความตั้งใจตั้งใจที่จะมาฝึกปฏิบัตินะคะรักษาศีลมานั่งสมาธิเป็นสถานที่ที่สงบสะอาดร่มรื่นนะคะเป็นทางสายกลางจริงๆตามที่พระอาจารย์ได้ได้สอนไว้นะคะตัวดิฉันเองรู้สึก มีความสุขกับการอบรมนะคะในระยะเวลาที่เหมาะสมนะคะห้าวันอาหารอร่อยมากค่ะเพื่อสุขภาพนะคะทำให้เราทั้งอิ่มกายอิ่มใจค่ะตอนเช้าก็ไม่ได้ว่านั่งสมาธิอย่างเดียวมีการทำโยคะออกกำลังกายทำให้ใจกายเราสงบแล้วก็พร้อมที่จะรับการเรียนรู้อะไรเหมาะกับเราเราต้องเลือกในสิ่งที่เราสบายใจที่สุดดีที่สุดสงบที่สุด
เราก็ต้องเลือกมาเติมพลังให้ชีวิตให้กับตัวเอง เพราะว่าเราจะอยู่ในภาวะสังคมที่ค่อนข้างเครียด เพื่อให้เราได้มีกำลังใจแล้วก็ฟื้นฟูกำลังใจมีพลังต่อสู้ที่จะไปดำเนินชีวิต แล้วก็ไปให้กำลังใจคนอื่นได้ต่อไปค่ะ
จุดชมวิวนะคะ สวยมากเลยค่ะ มีน้องๆทีมงานรอถ่ายภาพให้นะคะ หลายจุดเลยค่ะ คุณครูก็ได้ภาพสวยๆกลับไปด้วยนะคะ ได้ทั้งความสุขแล้วก็
ใกล้หรือไกลครูท่องไปทุกชุมชน
ภาพที่สวยงาม
ดังหยาดฝนสายทานรถลังริน ครูคือผู้ นำทางให้คลายโศก ครูสร้างโลกสร้างสิทธิ์พร้อมศาสตร์ศิลป์ ครูสร้างคน สร้างชาติสร้างแผ่นดิน หยาดเหงื่อริน หลังรถ
ในโลกยุคปัจจุบันนะครับ
ยังอดทน
การทำงานถึงแม้ว่า เราจะทำงานตามหน้าที่แต่ จิตใจนะครับจะต้องได้รับการฟื้นฟูแล้วก็มีสติมากขึ้นที่จะช่วยกันบริหารจัดการ งานคุณภาพการศึกษาให้ ดำรงต่อไปนะครับและที่สำคัญ คิดว่าสิ่งที่ได้จากวันนี้ จะได้นำไปต่อยอดนะครับเพื่อแนะนำให้กับ ผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาที่สำคัญก็คือผู้บริหาร ที่บรรจุใหม่นะครับจะต้องมาฝึก จิตใจฝึกความอดทนฝึกสติ นะครับเพื่อที่จะได้ไปปรับใช้ใน การบริหารจัดการโรงเรียนในสังกัดต่อไปครับ
ศาสนา ด้วยสองสิ่ง ช่วยสร้างคน สร้างปัญญา สร้างคุณค่าสอนศีลธรรมประจำใจ คือต้นแบบแห่งประทีปนำชีวิต คือผู้คิดก่อสร้างงานอันยิ่งใหญ่ คืออาทิตย์ ฉายแสงส่องหน้ากลางใจ คือผู้ให้ทางสว่างนำชีวิต คือผู้ให้ทางสว่างนำชีวิต คือประทีป ของชีวิต
ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันพระค่ะ คณะสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณร ห้าพัน รูป ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่บวชต่อ และคณะศรัทธาสาธุชน ได้นำบุตรหลาน รวมทั้งเยาวชนที่เคยบวชในภาคฤดูร้อนที่ผ่านมาได้พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมบุญเนื่องในวันพระ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานี ภายในงานคณะสงฆ์นำสามเณรและสาธุชนปฏิบัติธรรม ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส พร้อมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น จากนั้นได้พร้อมใจกันสวดมนต์ทำวัดเย็น พร้อมทั้งสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรซึ่งทุกท่านต่างตั้งใจสวดมนต์บทนี้ด้วยความพร้อมเพรียงกัน เพราะทุกท่านทราบดีว่าบทสวดนี้เป็นบทสวดที่สำคัญมาก ทำให้ผู้ที่แสวงหาหนทางดับทุกข์ หมั่นฝึกฝนตนเอง ดังเช่นพระอัญญาโกณฑัญญะ ฟังแล้วมีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระธรรมกาย ทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สาม และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ก็ต้องสวดบทนี้เป็นบทแรกเสมอ หลายท่านเล่าให้ฟังว่าเมื่อตั้งใจสวดโดยนึกถึงพระพุทธองค์เป็นอารมณ์ ทำให้จิตใจสงบร่มเย็น จึงทำให้ทุกคนต่างตั้งใจสวดด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธา เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และน้อมบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ ผู้ที่เมตตานำสิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้เรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต มาแนะนำสั่งสอนให้ลูกหลานประพฤติปฏิบัติตามเพื่อความดับทุกข์ พบสุขที่แท้จริงของชีวิต โดยทางศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานีได้จัดสวดมนต์และปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกวันพระ เพื่อให้ทุกท่านในฐานะชาวพุทธได้ชักชวนลูกหลานให้มาเข้าวัด เพื่อร่วมกันปฏิบัติธรรม ฟังธรรม และสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ ด้านศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงราย จังหวัดเชียงราย ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระต้นเดือนพฤษภาคมค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงราย จังหวัดเชียงราย ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระขึ้น ภายในงานมีพุทธศาสนิกชนในจังหวัดเชียงราย และจังหวัดใกล้เคียง เข้ามาสั่งสมบุญเป็นจำนวนมาก โดยพิธีกรรมเริ่มด้วย ท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์ บูชาพระรัตนตรัย นำสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม เตรียมความพร้อมของใจให้มีความสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธี ณ วัดพระธรรมกาย นอกจากนี้ทุกท่านยังได้น้อมถวายมหาทานบารมีด้วยการกล่าวคำบูชาข้าวพระและกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานพร้อมทั้งถวายกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์เพื่องานพระพุทธศาสนา และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาถึงความสำคัญของการบูชาข้าวพระ และร่วมอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ทั้งยังได้ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลและเพื่ออุทิศบุญกุศลแก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ส่วนผู้ที่มาร่วมงานบุญทุกท่านต่างอธิษฐานจิตตามความปรารถนา พร้อมกับระลึกนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาในวันนี้ ในส่วนของพิธีกรรมในครั้งนี้ดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์เพราะคณะกัลยาณมิตรทุกท่านต่างมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างเต็มเปี่ยมพร้อมทั้งประกอบพิธีกรรมด้วยความเคารพในพระรัตนตรัยเป็นอย่างยิ่งและถือเป็นโอกาสได้พบปะของคณะกัลยาณมิตรซึ่งทุกท่านต่างถามไถ่ถึงสารทุกข์สุขดิบของกันและกันอย่างสนุกสนานบุญบันเทิงค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้เราไปรับชมข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะโดยวัดพุทธไอซ์แลนด์ประเทศไอซ์แลนด์ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระต้นเดือนพฤษภาคมค่ะ โดยในครั้งนี้สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมบุญในพิธีบูชาข้าวพระณวัดพุทธไอซ์แลนด์ในเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายประเทศไทยผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาสมบัติธรรมทีโปเจ้าอาวาสวัดพุทธไอซ์แลนด์เป็นประธานสงฆ์ นำสาธุชนทุกท่านประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลก จากนั้นพระอาจารย์ได้บรรยายธรรมะเรื่องอานิสงส์ของการบูชาข้าวพระ ที่จะทำให้ไปตัดรอนวิบากกรรมที่เราทำมาในอดีตจากหนักเป็นเบาจากเบาก็จะหายจากร้ายกลายเป็นดีและการที่เรามาบูชาข้าวพระที่ประเทศไอซ์แลนด์ได้ต้องใช้ความอดทนและความเพียรเป็นอย่างมากเพราะเราต้องตื่นมาบูชาข้าวพระกันตั้งแต่ตอนตีสองต้องเอาชนะใจตัวเองเอาชนะกิเลสความขี้เกียจความง่วงเหงาหาวนอนตื่นมาบูชาข้าวพระบุญนี้จะทำให้เราเกิดความปลื้มทับทวีเป็นคตินิมิตที่ดีจะเป็นภาพสุดท้ายให้เราได้ตรึกระลึกนึกถึงบุญจนวาระสุดท้ายที่เราหลับตาลาโลกนี้ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรเรนูสาลีขาวและกัลยาณมิตรอัมพรอภัยกลางเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่พระอาจารย์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเรนประเทศเยอรมนีที่ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีค่ะ โดยภายในงานกัลยาณมิตรสายบัวเอเบลิง และกัลยาณมิตรสิริวัลไฮเนน เป็นผู้แทนเปิดไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระ ก่อนที่คณะสงฆ์และสาธุชนจะได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งได้สวดมนต์ทำวัดเช้า สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และรับชมทบทวนบุญตลอดเดือนเมษายนที่ผ่านมา ในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้เมตตาแสดงธรรมะ เรื่องอานิสงส์ของการทำบุญบำรุงวัด หรือบุญสร้างศาสนสถาน เป็นบุญที่มีอานิสงส์ใหญ่มาก เพราะเป็นบุญที่รองรับในทุกกิจกรรมงานบุญ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม ที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสงฆ์ การศึกษาธรรมะ การฝึกอบรมตลอดจนบุญกฐินและผ้าป่า รวมทั้งกิจกรรมงานบุญวันสำคัญสำคัญในพระพุทธศาสนา จำเป็นต้องมีสถานที่รองรับทั้งสิ้น จะถือว่าเป็นศูนย์รวมของทุกๆงานบุญก็ว่าได้ ดังเช่นพระพุทธองค์เคยตรัสอุปมาไว้ว่า ผู้ใดให้ที่พักอาศัย ผู้นั้นชื่อว่าให้สรรพสิ่ง จากนั้นตัวแทนสาธุชนได้อัญเชิญผ้าป่าสามัคคีเศรษฐีตลอดกาล และกองบุญต่างๆเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมเป็นภาษาเยอรมัน และภาษาไทย กลั่นใจให้ผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์ ก่อนที่จะได้อาราธนาศีลห้า และกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหาร โดยมีกัลยาณมิตรเกษริน เอลสวิก และกัลยาณมิตรสริญญาโกมัน เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย ด้านกัลยาณมิตรนารินยา ทองกันทม และกัลยาณมิตรเสน่ห์ เพ็ญบุญ เป็นผู้แทนกล่าวคำถวายโคมวิสาขประทีป ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญผ้าป่าเศรษฐีตลอดกาล โดยมีกัลยาณมิตรสำราญ เฮนเลอร์ และกัลยาณมิตรประคอง ยอดแวชาดนำกล่าวคำถวาย ตัวแทนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ก่อนที่จะได้ประกอบพิธี มอบรางวัลแก่ผู้เข้าร่วมโครงการ กลั่นใจใสบูชาธรรม คุณครูไม่ใหญ่ เพื่อยกย่องและเชิดชูผู้ที่นั่งสมาธิบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีของท่าน ซึ่งมีเหล่ากัลยาณมิตรเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พร้อมทั้งได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ BoonNews มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดอันดับท็อป สิบ ค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับที่หนึ่ง นครหลวงสิบ อันดับที่สอง นครหลวงหนึ่ง อันดับที่สาม นครหลวงห้า อันดับที่สี่ นครหลวงสิบเจ็ด อันดับที่ห้า นครหลวงหก อันดับที่หก นครหลวงสิบหก อันดับที่เจ็ด นครหลวงเก้า อันดับที่แปด นครหลวงสิบสอง อันดับที่เก้า นครหลวงสิบเอ็ด และอันดับที่สิบ นครหลวงเจ็ดค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศมีดังนี้ค่ะ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดขอนแก่น อันดับที่สอง จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่สาม จังหวัดสกลนคร อันดับที่สี่ จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่ห้า จังหวัดอ่างทอง อันดับที่หก จังหวัดบึงกาฬ อันดับที่เจ็ด จังหวัดลำปาง อันดับที่แปด จังหวัดนครพนม อันดับที่เก้า จังหวัดสระบุรี และอันดับที่สิบ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ และในช่วงนี้ BoonNews ก็มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรด้วยยอด หกพันสี่ร้อย ล้านจบ เนื่องในวันวิสาขบูชา วันประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ซึ่งตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก สวดแล้วส่งยอดสวดได้ที่ for better world dot com ค่ะ และขอเชิญร่วมพิธีถวายหนังสือธรรมะในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องแก้วสารพัดนึกสอง สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์หกสี่ สี่เก้าสี่ สี่ห้าเก้าหก และ ศูนย์หกสี่ สี่หกเก้า หกเก้าห้าหนึ่ง ค่ะ และขอเชิญชวนนะคะ โครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทระดับอุดมศึกษารุ่นที่ ห้าสิบเอ็ด ภาคฤดูฝน เปิดรับสมัครนิสิตนักศึกษาชาย ที่กำลังศึกษาหรือจบการศึกษาแล้ว ในระดับปริญญาตรีขึ้นไป อายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบ ปี โดยจะอบรมระหว่างวันที่ สอง มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์เก้าสอง หกหนึ่งเก้า เก้าเก้าหนึ่งสี่ ค่ะ และขอเชิญชวนเยาวชนชายนะคะ อายุระหว่าง เก้าถึงสิบหก ปี สมัครเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณร โรงเรียนนานาชาติ รุ่นที่ สิบสาม โดยจะอบรมระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคมนี้ สมัครผ่าน ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ ที ที วาย ศูนย์ เจ็ด สอง หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ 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 ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ และปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า นาติเวลังปภาเสยยะ บัณฑิตไม่ควรพูดพร่ำเพรื่อ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ